ไทสูจู้เป็นขุนพลที่มีชื่อเสียงในยุคปลายราชวงศ์ฮั่น ในช่วงต้นๆของยุคสามก๊ก มีชื่อรองว่าจืออี้ เขาเป็นคนที่มีความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ซื่อสัตย์ และมีความสามารถทั้งด้านบุ๋นและบู๊ เขาเป็นขุนพลคนสำคัญของซุนเซ็ก และซุนกวนแห่งง่อก๊ก ไทสูจู้เกิดเมื่อราวปีคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยหกสิบหก ที่เมืองหลายหยาง มณฑลซานตง ทางภาคตะวันออกของจีน ไทสูจู้สืบเชื้อสายจากตระกูลขุนนางในตระกูลไทสู ซึ่งเป็นแซ่ที่ค่อนข้างจะหาได้ยาก เขาได้รับการศึกษาอย่างดีตั้งแต่วัยเยาว์และมีชื่อเสียงในเรื่องความสามารถตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม ในวัยหนุ่มไทสูจู้ เขาเคยเสี่ยงชีวิตฝ่ากองทัพหลายพันคน เพื่อไปส่งข่าวให้แม่ของทหารคนหนึ่งที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ถือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องความกล้าหาญ ต่อมาเขาได้ร่วมมือกับกงซุนจ้าน เพื่อต่อต้านอ้วนเสี้ยว ซึ่งขณะนั้นเป็นขุนศึกที่ทรงอิทธิพลเป็นอย่างมาก แต่การต่อสู้ในครั้งนั้นไม่ประสบความสำเร็จ ไทสูจู้เคยเป็นขุนพลฝ่ายเล่าเยี่ยว ผู้ปกครองเมืองในเขตเจียงตง เมื่อซุนเซ็กลูกชายของซุนเกียน บุกเข้ามาในพื้นที่ ไทสูจู้ได้เข้าปะทะกับซุนเซ็กโดยตรง ทั้งสองเคยต่อสู้กันแบบตัวต่อตัว แต่ไม่มีฝ่ายใดชนะ ซุนเซ็กประทับใจในฝีมือและความซื่อสัตย์ของไทสูจู้จึงชักชวนให้มาอยู่ด้วย หลังจากที่ไทสูจู้ยอมสวามิภักดิ์ต่อซุนเซ็ก ไทสูจู้ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เขามีบทบาทในการปกครองท้องถิ่น รักษาความสงบสุข และได้ช่วยซุนเซ็กวางรากฐานในเขตเจียงตง หลังจากการตายของซุนเซ็ก ไทสูจู้ยังคงจงรักภักดี และช่วยเหลือซุนกวน น้องชายซุนเซ็กมาโดยตลอด เขามีบทบาทสำคัญในการปราบขุนศึกท้องถิ่นต่างๆ จนทำให้เจียงตงนั้นมีความมั่นคงขึ้น ในช่วงเวลาหนึ่ง ซุนกวนส่งเขาไปควบคุมเมืองที่ยังไม่ได้รับการยอมรับจากชาวเมือง ไทสูจู้สามารถใช้วิธีพูดจาเกลี้ยกล่อม โดยไม่ต้องนองเลือด และทำให้ชาวเมืองนั้นยอมจำนน ไทสูจู้เสียชีวิตในปีคริสต์ศักราช สองร้อยหก ขณะที่เขาอายุประมาณ สี่สิบ ปี เป็นการสูญเสียบุคลากรสำคัญของฝ่ายง่อก๊ก เพราะเขาเป็นทั้งขุนพลมือดี และขุนนางที่ได้รับความเชื่อถือจากประชาชน ไทสูจู้มีชื่อเสียงในเรื่องความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และความสามารถในการเจรจา แม้จะเป็นนักรบ แต่เขาไม่ชอบสงครามที่ไร้เหตุผล และพยายามใช้น้ำใจมากกว่าการใช้ดาบ เขาเป็นคนที่มีมิตรสัมพันธ์ที่ดี แม้กับศัตรูอย่างเช่นกับซุนเซ็กที่เคยปะทะกัน แต่สุดท้ายก็กลับกลายมาเป็นมิตรแท้กันในภายหลัง